สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับอัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับติโมแวร์เนอร์ครับกองหน้าของ อาร์ บี ไลป์ซิกครับยังไม่มีความคิดที่จะอำลาต้นสังกัดในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับหลังจากได้ความสนใจนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยเมโทรครับสื่อในอังกฤษรายงานว่าแวร์เนอร์วางแผนที่จะอยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกอย่างน้อยนะครับจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นี้และต้องการต่อสู้ครับเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมให้ได้แม้ว่าซีซั่นนี้นะครับโอกาสในการลงเล่นเนี่ยจะน้อยก็ตามครับโดยแวร์เนอร์ครับได้ลงเล่นไปแค่ สิบสาม เกมและก็เป็นตัวจริงในบุนเดสลีกาเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นครับส่วนเกมอื่นๆเนี่ยเป็นแค่ตัวสำรองนะครับโดยฟอร์มการเล่นในปัจจุบันก็เรียกได้ว่ามีลูอิสโอเปนดาครับกองหน้าตัวใหม่ของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงนะครับ เบนจามินเซสโก้แล้วก็ยูซุฟโพเซนนะครับทำให้ติโมแวร์เนอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายครับในตำแหน่งกองหน้านะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับอาจจะพิจารณาขายอารอน แรมส์เดลครับผู้รักษาประตูมือสองในช่วงนะครับซัมเมอร์เท่านั้นครับโดยจะไม่มีแผนการปล่อยตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ครับโดยอาร์เซนอลครับยินดีที่จะพิจารณาข้อเสนอต่างๆในการขอซื้ออารอน แรมส์เดลครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านะครับหลังจากผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษรายนี้ตกเป็นตัวสำรองครับของดาวิดลายาเรียกได้ว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในตอนนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองครับก็มีข่าวทั้งกับเชลซีและก็นิวคาสเซิลนะครับสองสโมสรครับคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่กำลังจับตาสถานการณ์ของอารอน แรมส์เดลอยู่ใกล้ชิดนั่นเองครับและพร้อมจัดทาบทามไปร่วมทีมนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับอาจจะเป็นนะครับในช่วงจบซีซั่นนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองแสดงความเจตนานะครับอย่างจริงจังที่จะไม่พิจารณาปล่อยตัวนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นั่นเองครับมาที่อีกหนึ่งข่าวของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่กำลังจะพิจารณาทาบทามเบนจามินเซสโก้ครับกองหน้านะครับทีมชาติสโลเวเนียของอาร์ บี ไลป์ซิกแม้ว่าผลงานของเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างก็ตามนะครับฟุตบอลทรานเฟอร์ครับรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังจะพิจารณาตัวเลือกต่างๆครับในการเสริมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้และหนึ่งในนั้นคือตำแหน่งศูนย์หน้านะครับที่กำลังจับตามองอยู่ก็คือเซสโก้ครับกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีนะครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าปัจจุบันนะครับอาจถือว่าทำผลงาน ได้ดีนะครับแต่ว่าโอกาสในการลงเล่นเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยครับเนื่องจาก อาร์ บี ไลป์ซิกปัจจุบันเนี่ยกองหน้าตัวเก่งของเขาคือลูอิสโอเปนดานะครับที่เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยเซสโก้ครับไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าไหร่นะครับได้ลงตัวจริงในบุนเดสลีกาไปแค่สามเกมปัจจุบันครับยิงไปแล้วหกประตูนะครับในการลงเล่นทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นาทีในสนามครับอย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจริงจังแล้วก็จดชื่อของเจ้าตัวนะครับในรายชื่อครับ shortlist ที่ต้องการคว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับ ลิเวอร์พูลครับทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังติดตามสถานการณ์นะครับของดอนเยลมาเล่นครับตัวรุกของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างใกล้ชิด หลังจากทราบว่าตัวนักเตะนะครับกำลังจะเปลี่ยนเอเย่นต์นะครับให้เป็นคนเดียวกับโคดี้กักโปครับศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับของหงแดงลิเวอร์พูลและคาดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเอเย่นต์นะครับดึงดูดนะครับให้นักเตะแข้งชาวดัตช์รายนี้ย้ายมาลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เป็นแข้งชาวดัตช์รายที่สี่นั่นเองครับต่อจากเวอร์จิลฟานไดค์โคดี้กักโปแล้วก็ไรอันกาเวนเบิร์กนั่นเองครับโดยตามรายงานจากสปอร์ตบิลครับเปิดเผยว่ามาเล่นครับคือแข้งนะครับใน shortlist ของลิเวอร์พูลมานานแล้วและลิเวอร์พูลเองครับก็ต้องการเจ้าตัวเนี่ยเข้ามาเสริมทีมเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเอง อย่างไรก็ตามครับสัญญาของมาเล่นเนี่ยยังคงเหลืออีกนานนะครับเพราะว่าจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก นั่นครับเชลซีครับสโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังจะดำเนินการขอซื้อนะครับมาร์เกฮีครับกองหลังของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงนี้ครับตลาดเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับโดยมีการเปิดเผยนะครับว่าเชลซีเนี่ยอาจจะพิจารณาปล่อยตัวครับกองหลังจอมเก๋าอย่างเตียโกซิลวานะครับรวมไปถึงเทรเวอร์ชารูบาครับอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กของทีมและคาดการณ์กันว่ามาริโอปอเชตติโน่ครับต้องการนะครับนักเตะในตำแหน่งกองหลังนะครับที่เรียกว่ามีคุณภาพแล้วก็ผ่านการพิสูจน์ครับในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยครับก็มาเข้าเขานะครับที่อดีตลูกเม่าของสโมสรอย่างมาร์คเกฮีนั่นเองครับที่พวกเขาเนี่ยขายให้กับคริสตัลพาเลซในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครับอย่างไรก็ตามนะครับเชลซีเนี่ยอาจจะพิจารณาครับดึงตัวเจ้าตัวมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับโดยเกฮีเนี่ยครับมีสัญญากับคริสตัลพาเลซครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม